ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเติมเงิน Cookie Run นะครับ ก็ครั้งแรกก็เข้า store line me เข้ามาก็มาจะเป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้ก็กดตรงนี้นะครับ มันจะมีอ่า login ก็ login เข้ารายชื่อ แล้วก็จะมาเป็นอย่างนี้ ก็กดเติมเงิน นี่นะครับ ผมใส่ เอ้า ชิด อ่า แล้วทีนี้ก็ใส่รหัสบัตรโทร รหัสบัตรโทรนะครับ ใครจะเติมก็เติมไป อันนี้แหละ เติมไม่ได้หรอก ผมเติมแล้ว อ่ะ เติมเงิน เติม โอเค แปดสิบละ ต่อไป อัดอยู่ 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 ต่อไปอีกใบหนึ่ง ผมเติมร้อยหนึ่ง ก็ โอเค ใส่ไป แปดห้าสี่หก สามเก้าหนึ่งเจ็ดสองเอ้ยสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดเติมเงิน โอเค มีร้อยสามสิบบาท แล้วก็มาถึง เอ่อ มาลงมาครับ เกมยอดฮิต แล้วก็เข้า Cookie Run
หืม
รอ
ใคร
ฮะ
คุยกับใคร
ไอ้ดังให้บอยอัดคลิปให้
อันนี้มีเห็นหน้าไหมเนี่ย เอ่อสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะครับ
อ่ะ แล้วก็กดเติมไป อ่ะ โอเค ร้อยสามสิบบาท ตกลง ตกลงไป ต่อไป ชึบ โอเค ได้แล้ว โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้ว แค่นี้แหละ แล้วก็เข้าไปดูใน Cookie Run ก็มีแล้ว โอเค แค่นี้ บ๊ายบาย